คำถามข้อต่อไปนะคะ เรามีคำถามที่กรุ่นๆกันทุกสัปดาห์เลยค่ะอาจารย์อดัม
ดีครับชอบครับ
จะต้องมีใครถูกกระทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ถามมาเสมอ แล้วคุณผู้ชมนะคะ ในตอนนี้เนี่ยถามมาว่าคุณขวัญค่ะคำว่าสอดรู้หรือว่าอาสาระแนเนี่ยภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
เหมือนจะเซ็นเซอร์นะครับ เหมือนเขาอยากจะพูดอีกคำหนึ่งหรือเปล่า
ฉันทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชนที่ดี
ดีครับดีครับ จริงๆแล้วมีการพูดหลายแบบนะครับ ถ้าอยากจะบอกว่าสอดรู้นะครับถ้าจะใช้กริยาก็ใช้คำว่า snoop หรือคำว่า pry นะครับ ใช้ควบคู่กับบุพบท into นะครับ to pry into other people's business หรือ to snoop into other people's business สมมุติจะบอกว่าอย่ามาสอดรู้กับธุระของฉัน ก็บอกว่า
อืม
don't pry into my business หรือ don't snoop into my business, it's none of your business or mind your own business อะไรเงี้ยไม่ใช่ธุระของคุณ
อืม
ไม่ใช่เรื่องของคุณอะไรเงี้ยหรือถ้าจะใช้คุณศัพท์ก็ใช้คำว่า nosy นะครับ
ค่ะ
ที่แปลว่าจมูกนะครับ ก็จริงๆตัดตัว
อ๋อ
e ออกไปแล้วก็เติม
ค่ะ
y นะครับ nosy ซึ่งน่าสนใจเพราะว่า nosy สะกดด้วย s แต่ออกเสียงเป็น z z o nosy นะครับ ก็เป็นคุณศัพท์
ค่ะ
don't be so nosy อย่าสอดรู้แบบนี้ อย่าสาระแนแบบนี้อะไรเงี้ย don't be so nosy
ค่ะมันเจ็บใจตรงที่ว่าบางคำที่ลงท้ายด้วย s แต่ออกเสียงเป็นตัว z อย่างนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะรู้ได้ง่ายๆเลยนะคะ
ก็อาศัยการฟังนะครับ ฟังฝรั่งพูดแล้วก็พูดตามนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ
ค่ะ
don't stick your nose
อืม
เอาจมูกของตัวเองไปสอดในธุระคนอื่นอะไร don't stick your nose in other people's business ก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะอาจจะเปรียบเปรยหมายถึงการที่เราเข้าไปใกล้มากเกินไปจนจมูกเราไปอยู่ตรงในธุระของคนอื่นแล้ว
ใช่เขากำลังนินทาหรือกำลังพูดอะไรกำลังคุยธุระสำคัญแล้วเราเข้าไปสอดอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่จำเป็นก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงคำเหล่านี้นะคะแต่ถ้าเกิดกรณีที่จำเป็นต้องพูดต้องสื่อสารไปแล้วจริงๆก็ลองใช้ทั้ง3คำ3รูปแบบที่อาจารย์อดัมได้แนะนำมาดูค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ